สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับเดลินิวส์นะครับสองฉบับนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับขอบคุณไทยรัฐนะครับพุธ 20 ธันวาคม 2566 ครับสมรสเท่าเทียมเข้าสภาอุ๊งอิ๊งดีใจร่วมช่วยผลักดันนะครับ นิดประชุมก่อนพักร้อนเข้มมาตรการฝุ่นพิษ 2.5 เคาะครม.เคาะงบ 4.9 พันล้านแก้หนี้ SME นอกระบบต้นปี 67 ได้ข้อสรุปดิจิตอลนะครับเศรษฐานำถกครม.ก่อนพักร้อนเคาะร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมสั่งแก้ฝุ่น PM 2.5 ตั้ง KPI ภาคเหนือลดการเผา 50% นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็ ตรงนี้นะครับก็จับกุม นะครับไม่รอด ตำรวจจับกุมนายอนาวินหรือวินหรืออ้ำ เด็กช่างกลปทุมวันมือยิงครูเจี๊ยบที่เสียชีวิตนะครับไปกบดานอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งครับ สมรสศรีรุ้งนะครับนางสาวแพรวทันชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนถ่ายรูป คู่กับใบสมรสเท่าเทียมจำลองระหว่าง เข้าร่วมงานเสวนาสานฝันสมรสเท่าเทียมรวมพลังสู่การเปลี่ยนแปลงในสภาที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับหลังครม.มีมติอนุมัติร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทน ราษฎรนะครับ ครับอันนี้ก็เชิดชู สองนักข่าวใหญ่นะครับสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับ สองนักข่าวใหญ่มานิตขันชัยคนหนังสือพิมพ์ยกย่อง5องค์กรช่วยการศึกษานะครับ เชิดชูเกียรติครับ สมาคมหนังสือพิมพ์มอบรางวัลเชิดชูเกียรติ2หนังสือพิมพ์ผู้มีคุณูปการและเป็นแบบอย่าง คือนายมานิตสุขสมจิตซ้ายมือนะครับและคุณขันใจคุณปานประจำมติชนครับนี่ผู้ก่อตั้งมติชนเลยนะครับนี่ครับ กำนันถึงโหดยิงเซลแมนสาวนะครับ แล้วก็มาเผลอพูดพ่อฆ่าลูกโยนหินถ่วงน้ำ อธิการบดีสุดอาลัยสูญเสียนักศึกษาปริญญาเอกนะครับน้องเฟิร์น นี่คือหน้าหนึ่งของไทยรัฐนะครับ จากไทยรัฐก็มาดูเดลินิวส์นะครับ เดลินิวส์ให้ความสำคัญกับหั่นค่าไฟ ถึงแก๊สอุ้มดีเซลครม.ไฟเขียวของขวัญปีใหม่พลังงาน หวังช่วยแบ่งภาระประชาชนสั่งลด ได้อีกขอดูทิศทางแก๊สธรรมชาติเหลวนะครับครม.ไฟเขียว ราคาพลังงาน ยกแผงนะครับแจกเป็นของขวัญปีใหม่แบ่งเบาภาระประชาชนนะครับ กางเต็นท์ดอยปุยรูปไอ้วินลั่นไกมือฆ่าครูเจี๊ยบนี่ครับ ฝากขัง12ทรชนไม่ให้ประกันนะครับ แล้วก็ในภาพนี้นะครับภาพนี้ก็คือ ก่อนพักร้อนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี คลังนะครับเป็นประธานชุมนุมเป็นประธานไม่ใช่ชุมนุมประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็นายกเศรษฐาก็จะพักร้อนตั้งแต่วันที่29วันนี้ พักร้อนแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันที่22ครับศาลพิพากษาวันนี้ลุงพลป้าแตนคดีน้องชมพู่นะครับ แล้วก็อันนี้ ลูกชิ้นเถื่อนนี่ลูกชิ้นเถื่อนนะครับ ฉีกหน้ากากไอ้โม่งวงการหมูเถื่อนสิ้นปี66ปัดคดี เปิดหน้าหลักฐานแน่นเอาผิดนะครับ นี่คือ2ฉบับ ไทยรัฐกับเดลินิวส์นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคอนเสิร์ตและขอบคุณไทยรัฐกับเดลินิวส์ด้วยครับสวัสดีครับ